สวัสดีค่ะ ปุ้มอัมพวรรณ กันยาบุตรค่ะ อยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรที่พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตปุ้ม และเป็นผู้ช่วยปุ้มในยามยากลำบากค่ะ ก่อนมาเชื่อพระเจ้าชีวิตไม่มีความสุขเลยค่ะ มีแต่ปัญหาหนี้สินทั้งในระบบและนอกระบบทำให้เงินเดือนไม่พอใช้ แล้วก็รู้สึกว่าปัญหาหนักเกินรับไม่ไหว ไม่รู้จะพึ่งใครหนี้สินก็เยอะ แล้วก็มีปัญหาก็เลยที่คิดได้ตอนนั้นนะคะ ก็คือต้องไปพึ่งหมอดูค่ะ หมอดูบอกว่าเดี๋ยวก็รวยแล้ว ก็สบายใจขึ้นมาแป๊บหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าพอกลับมาก็หนี้สินก็ยังคงมีอยู่และความทุกข์ก็ยังอยู่ค่ะ มีวันหนึ่งปุ้มได้เจอพี่ที่รู้จักค่ะ ได้ชวนมากลุ่มแคร์ ตอนแรกก็งงๆนะคะ แต่ก็สนุกดีค่ะ ทุกคนเป็นกันเองค่ะ แล้วก็ <laughs> ปุ้มก็เลยสบายใจ ก็เลยเล่าปัญหาของเราเนี่ยให้ทุกคนฟัง ทุกคนก็มาอธิษฐานเผื่อค่ะ พอวันอาทิตย์ปุ้มได้มาคริสตจักรรู้สึกประทับใจการต้อนรับ การนมัสการและคำสอนที่ดี ปุ้มจึงตัดสินใจลองเปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตวันนั้น เพราะปุ้มต้องการผู้ที่สามารถช่วยปุ้มได้จริงๆ ไม่ใช่แค่ช่วยให้สบายใจชั่วครั้งชั่วคราว ตอนนั้นหลังจากรับเชื่อปุ้มก็ได้ไปกลุ่มแคร์แล้วก็ไปคริสตจักรทุกสัปดาห์ ตอนนั้นมีค่ายไอนิว ปุ้มได้เข้าค่ายไอนิว แล้วก็สัมผัสพระเจ้า รู้ว่าพระเยซูมาตายไถ่บาปเพื่อเรา ตอนนั้นปุ้มคิดเลยว่าปุ้มจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อพระองค์ ปุ้มตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องความสัตย์ซื่อในการทำงานค่ะ ปุ้มเป็นผู้จัดการนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรบ้านสวนสวย ซึ่งก่อนหน้านี้หัวหน้าไม่ได้เข้ามาคุมงานตลอด ก่อนหน้านี้ก็คือปุ้มโกงเวลา มาสายบ้างอู้งานบ้าง แต่ว่าหลังจากมาเชื่อพระเจ้า ปุ้มทำงานมาตรงเวลาแล้วก็สัตย์ซื่อ มีวันหนึ่งหัวหน้าก็ได้เข้ามาคุยถึงการทำงานที่ผ่านมา ปุ้มยอมรับว่าปุ้มเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ปุ้มเปลี่ยนแปลงแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่หัวหน้าเข้าใจ แล้วก็ให้โอกาสปุ้มทำงานโดยที่ไม่ถูกไล่ออก อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะขอบคุณพระเจ้าเรื่องหนี้นอกระบบที่หนักใจมานานแล้ว เมื่อปุ้มอธิษฐานกับพระเจ้า มาตลอด พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของปุ้ม โดยผ่านทางพี่เลี้ยงที่ไปเจรจากับเจ้าหนี้จนสามารถปิดหนี้นอกระบบได้ ซึ่งตัวปุ้มเองไม่สามารถทำได้แน่นอนค่ะ และการที่พี่เลี้ยงให้คำปรึกษาคำแนะนำที่ดีตามหลักพระคัมภีร์ ดูแลปุ้มด้วยความรักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ จากที่ปุ้มชักหน้าไม่ถึงหลัง ตอนนี้มีอย่างเพียงพอไม่ขัดสน และที่สำคัญนะคะ ปุ้มยังสามารถถวายสิบลดด้วยความสัตย์ซื่ออีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณพระเจ้าเป็นที่สุดที่พระองค์ทรงนำให้ปุ้มมารู้จักพระองค์ นอกจากความรอดที่ได้รับซึ่งก็เพียงพอแล้ว พระองค์ยังดูแลทุกสิ่งในชีวิต ไม่มีทางที่ปุ้มจะทิ้งพระองค์ ปุ้มตั้งใจจะมาคริสตจักรอย่างสม่ำเสมอ ปัจจุบันปุ้มทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แต่วันอาทิตย์เป็นวันที่ปุ้มได้มาพักสงบจริงๆ การมาพบพระเจ้าไม่ได้เป็นภาระสำหรับปุ้ม แต่เป็นสันติสุขและทำให้ปุ้มมีกำลังจะดำเนินชีวิตต่อไป ขอบคุณพระเจ้าค่ะ